สวัสดีครับ PrePlay นะครับ พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบหลังจากที่พี่ใช้งานกับทั้ง 2 ตัวนี้กับเจ้าตัว POCO M7 Pro 5G กับมือถืองบ 4,890 บาท ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มา แล้วก็เจ้าตัว POCO X7 Pro 5G กับมือถือที่พี่ทำการสั่งซื้อมา 5,990 บาทนะครับ ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มา ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับผม บางครั้งนะ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนหรือว่าใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ มาดูว่าในการดีไซน์ของทั้งคู่เป็นอย่างไรบ้าง หลังจากพี่ทำการใช้งานมานะครับ ซึ่งดีไซน์ของตัว POCO M7 Pro 5G ดีไซน์มีความสวยงามในการเก็บ detail ของฝาหลัง งานประกอบถือว่า Xiaomi ทำตัวนี้ออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ พี่ชอบตัวโมดูลกล้องมาก กล้องหลังให้มาเป็นกล้องหลัง 50 ล้าน มีการสั่น OIS ด้วยนะผมตัวนี้เป็นเลนส์ของ Sony IMX 882 ซึ่งผมทั้งคู่ใช้เลนส์ของ Sony IMX ผม882 เช่นกัน ความคมชัด 50 ล้านนะครับผมตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงนะครับผมทั้งคู่นี้นะ ซึ่งพี่ชอบในการเล่นสีเล่นแสงของด้านหลังของตัวเครื่องจริงครับ นี่ ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบ น้ำหนักตัวเครื่องตัวนี้ให้มา 190 กรัม พร้อมกับความบางของตัวเครื่องเพียง 7.99 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่ามีความบางพอเหมาะพอควร พร้อมกับลำโพงให้เป็นตัวลำโพงคู่ Dolby Atmos พอร์ต Type C ตัวนี้สามารถ support ในการชาร์จเร็วถึง 45 วัตต์ กับแบตให้มา 5,110 มิลลิแอมป์นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มี IR หรือว่ามีรีโมทคอนโทรล มีรูหูฟัง 3.5 กับบอดี้กับดีไซน์ก็ถือว่ามีความสวยงาม หน้าจอให้มาเป็นหน้าจอแบบตัวแบนนะครับ หน้าจอคือดีมาก ผิวสัมผัสหน้าจอเลยว่าสุดจริงครับ กับหน้าจอ 6.67 นิ้ว Full HD Plus กับ Refresh 120 Hz สู้แสงความสว่างสูงคือ 2,100 นินครับ ให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานพร้อมกับ CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ กับตัวนี้ MediaTek Dimensity 7025 นะครับผม Ultra ถือว่าเล่นเกมสบายของพร้อมกับแรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกกับความจุ 256 กิกกับตัวนี้เป็นตัว Android เวอร์ชัน15 หรือว่าตัว Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน2.0 นะครับ ให้เรามาเพียบพร้อมต่อการใช้งานจริงครับนี่ ตัวแรมสามารถเพิ่มเป็น4 กิกเป็น8 กิกหรือว่าเป็น6 กิกก็ได้นะครับ นี่ CPU เป็น Octa Core ความเร็ว 2.5 GHz ผมตัวนี้กล้องหน้าให้มาแบบเจาะรูกล้องหน้า 20 ล้าน ซึ่งพี่รู้สึกว่าสเปคให้เรามาเพียงพอต่อการใช้งานจริงครับ กล้องดี แบตดี แถมมาพร้อมกับตัวที่เป็นหน้าจอที่มีสีสันที่มีความสวยงามแล้วก็สามารถกันฝุ่นกันน้ำที่ IP68 ถือว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงครับนี่ ซึ่งเป็นผลที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มุมมองพี่นะยังไงก็มีความคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ มาดูว่าเจ้าตัว POCO นะครับผม X7 Pro 5G กับงบ 5,990 บาท จะเป็นยังไงบ้างตัวนี้ผมมาพร้อมกับดีไซน์ที่มีความพรีเมียมในการออกแบบกล้องหลัง 50 ล้านเลนส์โซนี่เหมือนกับเจ้าตัว POCO M7 Pro แล้วก็ตัวนี้มีเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านด้วยนะครับ ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงกับ CPU ที่มีความเร็วความแรงกับตัว Dimensity 7300 Ultra นะครับ ซึ่งถือว่าความเร็วสูสีกันนะครับในการใช้งานนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นหน้าจอตัวโค้งนะครับ หรือว่าหน้าจอ AMOLED ผมตัวนี้นะครับผมความคมชัด 1.5K นะครับ ซึ่งมีความคมชัดจริงกับ refresh ตัวนี้ให้มา 120 Hz ครับ สามารถกันฝุ่นกันน้ำที่ IP68 กับแบตให้มา 5,110 มิลลิแอมป์กับการรองรับ fast charge คือ 45 วัตต์ ทั้งคู่แบตให้มาเท่ากัน รองรับ fast charge เช่นกัน 15 วัตต์ ก็ถือว่าสุดจริงครับ มี IR หรือว่ามีรีโมทคอนโทรลลำโพงคู่ Dolby Atmos เช่นกันนะครับผมทั้งคู่นี้สามารถใส่ได้ 2 ซิม support ขึ้น 5G เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 185.5 กรัม แล้วก็ความหนาของตัวเครื่องหรือว่าความบางที่ 8.4 มิลลิเมตรพี่สัมผัสมาความบางของทั้งคู่นี้ถือว่าไม่มีแบบไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับผมตัวนี้เนาะพี่ก็ใช้งานจริงมาบอกเลยว่าสุดจริงครับ อันนี้เป็น Android เวอร์ชัน15 หรือว่า Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน2.0 นะครับ แล้วก็เป็นตัว RAM 8 GB บวกเพิ่มอีก8 GB ได้กับ CPU ที่เป็น Octa Core เห็นไหมความเร็วของ CPU ทั้งคู่นี้สูสีกันครับ นี่ 2.5 GHz แล้วก็แรมเพิ่มได้อีกเท่าตัวเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมาบอกเลยว่าทั้งคู่ถือว่าใช้งานมาโอเคมากครับ หน้าจอตัวนี้ถือว่าเป็นหน้าจอ 6.67 นิ้ว 1.5K นะครับผม สู้แสง 3,000 นินตัวนี้สู้แสง 2,000 นิน แต่ว่าใช้งานจริงก็ถือว่าสู้แสงดีทั้งคู่นะครับ นี่ในการอ่านฟอนต์ต่างๆ ก็ถือว่าให้มาเพียงพอมากนะครับ แล้วก็ support เป็น Wi-Fi 6 Wi-Fi 5 และ Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi 5 ผมให้เรามาครบผมตัวนี้นะครับ นี่ Wi-Fi 5 Wi-Fi 2.4 และ Wi-Fi 6 นะครับ ให้มาก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานครับผม ซึ่งพีก็ใช้งานถือว่าตัวนี้ support ดีนะครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ อันนี้คือ body ผมในการดีไซน์ ซึ่งเก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างลงตัวจริงครับ เป็น CPU ที่มีความแรงนะตัวนี้ผมทั้งคู่นี้ที่พีไปสัมผัสตัวใช้งานมานะครับ แต่ถ้าเป็น Wi-Fi 6 เนาะ ตัวนี้จะมี Wi-Fi 6 นะครับ ตัวนี้ไม่มี Wi-Fi 6 นะครับ แต่สำหรับพีก็ถือว่าเพียงพอกับ Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 นะครับ นี่ อันนี้ความ smooth ผมในการปรับนะผมตัว refresh ของหน้าจอปรับเป็น 60 แล้วก็ปรับเป็น 120 Hz ได้ผมทั้งคู่นะครับ นี่ถือว่ามีความ smooth แล้วก็พีชอบในการดีไซน์ของกล้องหน้า 20 ล้านในการเจาะรูมาก ถือว่าดีไซน์ได้ดีพอสมควรนะครับผมทั้งคู่นี้นะ นี่ มันมีความ smooth นะครับผมตัวนี้ไม่รู้ว่าเฮ้ยความเร็วในการเข้าตัวกล้อง หรือว่าความเร็วในการเข้าแอปพลิเคชันจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีทำการเคลียร์แอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วผมพีจะขอเข้าเมนูกล้องพร้อมๆกันนะครับ 3 4 ปึ๊บ นี่ ตัว POCO X7 จะมีความเร็วในการเข้าที่มากกว่านิดนึง แต่บอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เข้าตัวแกลเลอรี่รูปภาพนะครับปึ๊บ นี่เห็นว่าความเร็วถือว่าต่างกันน้อยนะครับผมทั้งคู่นี้นะครับผมในการเข้าไปใช้งานผม นี่ครับผมแป้นพิมพ์ในการโทรปึ๊บ นี่เห็นไหม ถือว่าทำมาดีทั้งคู่นะครับ แต่ความเร็ว CPU ผมที่เป็นตัวของเจ้าตัว POCO X7 Pro X7 นะครับผม 5G จะมีความเร็วที่มากกว่านะครับ แต่ก็ไม่แตกต่างกับเจ้าตัว M7 Pro หรอก ซึ่งพี่ก็ใช้งานมาถือว่าเดี๋ยวผมมาดูว่าตัว UI ของตัวกล้องจะเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากพี่ไปสัมผัสตัวกล้องมา รู้สึกว่าทั้งกล้องหน้ากล้องหลังทั้งคู่ทำมาดีมาก มี AI Camera มาให้เราเพียบพร้อมนะครับ นี่ skin tone ดีมากอะคือใช้ตัวเลนส์แบบเดียวกันนะผมดังนั้นบอกเลยว่ากล้องให้มาถือว่าสีสันได้ดีพอสมควรนะครับ นี่ครับ อันนี้พีถ่าย 50 ล้านนะครับ นี่ ถือว่าดีพอสมควรทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ นี่ครับผมดูสีสันครับ คือเอาตรงนะคุณภาพของตัวเลนส์ให้มาก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานครับ อันนี้คือสีสันที่พีไปถ่ายมาทั้งคู่นี้ครับผมนี่ ถือว่าสีสันดีครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง 20 ล้านเจ้าตัว M7 Pro 5G ก็ถือว่าทำมาดี X7 5G ก็ถือว่าทำมาดีผมตัวนี้นะครับ สีสันดีครับผมในการใช้งานต่างๆครับผมในการเก็บวิดีโอของวัตถุก็ถือว่าโอเคผมในเรื่องกล้องเนาะในการถ่ายวิดีโอก็ถือว่าโอเคอันนี้ 1080p 30 เฟรมอันนี้ 4K 30 เฟรมในการถ่ายวิดีโอสูงสุดตัวกล้องหลังนะครับ มาดูว่าลำโพงเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่พี่ไปทำการใช้งานลำโพงตัวนี้มากับลำโพง 2 ตัวเสียงจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพี่จะขอเปิดสูงสุดของลำโพงเลยนะครับ ของทั้งคู่นี้นะครับ มาดูว่าลำโพงเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ ปรับเสียงสูงสุดเลย มาดูเสียงเจ้าตัว M7 Pro 5G นะครับ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.
ถือว่าเสียงดังฟังชัดครับลำโพง 2 ตัวออกมาถือว่าพอเหมาะพอควรครับ มาดูเจ้าตัว X7 5G ครับ
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
X7 5G จะมีเสียงเบสที่มีความหนาแน่นนะครับผมมากกว่าตัว M7 Pro นิดหน่อยแต่ส่วนตัวถือว่าทั้งคู่เสียงดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมนะครับผมในการ support ในการดูหนังฟังเพลงทั้งคู่เป็น L1 นะครับถือว่าใช้งานมาได้อย่างเพียงพอจริงครับ ซึ่งพีก็ใช้งานในการดูเดี๋ยวผมตัว YouTube ตัวนี้ support ในการรับชมเป็นตัว HDR นะครับผมสับเจ้าตัว POCO X7 นะผม support นี่ให้ดูเลยว่าสามารถ support เป็น HDR นะครับ ซึ่งให้เรามาดีจริงในการ support เป็น 4K นะครับ นี่ให้ดูอีกทีผม 4K 60 เฟรม HDR นะครับ ซึ่งรับชมตัวดูหนังฟังเพลงมีความคมชัด เช่นเดียวกับตัวนี้ ตัว M7 ผมจะ support นี่ครับผม ไม่ได้ support HDR นะ แต่คุณภาพของหน้าจอ AMOLED บอกเลยว่าสูสีกันพอสมควรนะครับ นี่คือเอาตรงนะ อัปเดตล่าสุดแล้ว support เป็น 2K 60 เฟรม HDR ทั้งคู่คือหน้าจอ support เป็น HDR นะครับ สีสันบอกเลยว่ามีความสวยงามในการรับชม ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงผมสับคุณภาพนะครับ นี่ ถือว่าใช้งานต่างๆก็ถือว่าเพียงพอครับนี่ให้ดูสีสันของหน้าจอครับ อันนี้ M7 นะครับ อันนี้ X7 นะครับ ดูสีสันครับ มีความสวยงามแล้วก็มีความจัดจ้านได้ดีพอสมควรสำหรับการจับตัวหน้าจอออกมา ถือว่าหน้าจอทั้งคู่รองรับเป็น HDR นะครับ แบตถือว่า 1 วันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมตัวนี้นะ บอกเลยว่า work จริงครับ หลังจากพี่ทำการใช้งานมาทำการโค้ดแอปแบบหน้าจอทั้งคู่สามารถใช้งานได้ฟังก์ชันเหมือนกันทุกประการนะครับผมในการโค้ดแอปในการแบ่งหน้าจอนะครับนี่ ซึ่งพี่ก็ใช้งานมา เช่น เราจะใช้ Multi Window หรือว่าใช้ต่างๆ ทั้งคู่ก็ถือว่ามีฟังก์ชันมาให้เราเพียบพร้อมผมเช่น อันนี้เห็นว่าแบ่งหน้าจอหรือว่า Multi Window ก็มีมาให้เรานะครับผมในการใช้งานนะครับ บอกเลยว่าเฮ้ยมันก็เพียงพอนะ นี่ปึ๊บผมออกได้นี่ พี่ก็เรื่องเกมผมตัวนี้เนาะสับ CPU ที่มีความเร็วความแรงที่ไม่แตกต่างกันมากนะผมสับตัว CPU ผมทั้งคู่นี้เล่นเกม RoV 60 เฟรมปรับสูงสุด สบายหายห่วงเกมเก็บชิปแพงปรับต่ำๆค่อนกลางก็เพียงพอนะครับ แล้วก็เกม PUBG gyro ทั้งคู่คือดีมาก พี่แบบสูงสุดก็ถือว่าเล่นได้ดีและเพียงพอ Free Fire ทุกอย่างปรับสูงสุดทั้งคู่ถือว่า process ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ